สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่สายทองนะครับ วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้คุณพ่อกับแม่ก็ดำนานะครับ ฝนตกลงมา นี่คือต้นกล้าที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้สำหรับดำนาครั้งนี้นะครับ มีประมาณ ห้าร้อย กว่ามัดนะครับ ดำนาประมาณ สองถึงสาม ไร่ หลังจากที่เราถอนกล้ามาแล้ว เราก็เอามา ตัดยอดนะครับ แล้วก็เอามาพักเอาไว้กองไว้ใต้ร่มแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะไปดำ
ตีเขา พยายามตีเข้ามาฮุบตรงนี้ดิ เดี๋ยวจ้า เราปล่อยเด็กไม่ได้